เอาละครับวันเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นั่นเองนะครับ โอเค กิจกรรมนะครับที่เข้ามาก็จะเป็น Valentine Day นะครับคูปองแห่งความรักแลกรับไอเทมสุดฟินนะครับ ก็จะเป็นการไปลงดันหรือ PVP เพื่อตามหาไอเทมไปแลกนะครับ ก็จะได้ช็อกโกแลตไปแลกแล้วก็เป็นบัตรคูปองนะ เอาไปแลกเป็นไอเทมเป็นชุด เป็นแหวนลิฟหรือจะเป็นบอลลูน รูปหัวใจนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ Happy Valentine Day เสริมรักนักสู้คูณ 2 เท่า วันนี้ไม่แน่ใจนะ กิจกรรมเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูทางด้านของ DE Shop นะครับ จะเป็นชุด Black Valentine Suit นะครับ เป็น Valentine ชุดนะครับ ก็คือจะมี status คือเวอร์นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ทั้งหมดเลยไหมเซตเนี้ย แต่ว่า status ที่เขาก็เวอร์อยู่นะ รับ regen ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ Valentine Gift Box นะครับ เป็นทางด้านของ DE Shop นะ ในกล่องก็จะมีหาแฟนนะครับ โอ้โห นี่บอกเลยว่าอยากได้มากเลย เพราะว่า คืออยากได้นี้หรือเปล่า อยากได้แฟนนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็อยากได้ไอเทมนั่นแหละครับ เป็นระดับ ultimate เลยนะ ก็จะมีตั้งแต่ hit SP นะครับ แล้วก็ cri damage แล้วก็เป็นทางด้านของ Valentine Aura นะครับ โอ้โห นี่ฟุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของหัวใจ diamond แล้วก็ ring นะครับ หัวใจเพชรใช่ไหม แล้วก็จะเป็น ทางด้านของหมวกก็เป็นชุดแหละนะครับ ชุด น่าจะในตำแหน่งของ DE นะครับ คือ status นี่ ดีเลยนะ คือมีคี คือผมว่า ในเสื้อในกางเกงเนี่ยไอ้ได้เสื้อเนี่ยได้เพิ่มคีอีก นะครับ แต่ไม่ได้มีแบบว่าใส่ครบเซตได้อะไรไม่มีนะ อันนี้เป็นชิ้นนะครับ แล้วก็มีตู้โยกนะครับ ตู้โยกก็จะมี 3 อย่างนะ เป็นระดับ degen นะครับ มีคันธนู มี love chocolate แล้วก็มี หัวใจใช่ไหมสอนธนูหัวใจ อันนี้ก็จะเป็น status ผมก็กลางๆแล้วกัน แต่ผมชอบอันเนี้ย ultimate อะ หาแฟนอะอยากมีแฟนจังเลยอะไรเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมอยู่ตัวเกมของ Zone4 Extreme กันแล้วนะครับ ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่าไอเทมเข้ามาใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะ นี่เลยนะ เป็นทางด้านของ DE นะครับ แหม ของ <laughs> ว่าของเกลือน้อยนะให้2อันเลยเหรอ นี่เขา ให้2อันเลยนะ แต่ว่า ของนี่ราคาก็โอเคอยู่ ถ้าผมลองเปิดดูดีกว่า สัก10ใบไหม ผมลองเปิดสัก10ใบนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไม่ค่อยได้เปิดช่องเราไม่ค่อยได้เปิดไข่ใหม่เลย เพราะผมตามหาแต่หัวหมีตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราลองเปิดไข่ใหม่สัก10ฟองกันดูดีกว่า นะครับเผื่อได้ของดีๆเขา มาเลยแพ็คยาแรก มาละสามเกลือและดัง <laughs> โอ้โห แล้วก็แพ็คยาละ โอ้นี่ได้ double เลย โอ้นี่ผมว่าไม่ควรเอาคนที่เข้านะ เฮ้ย วาเลนไทน์ออร่า วาเลนไทน์ออร่าเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย อันแรกเลยนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ระดับ ultimate เลยนะเนี่ย โอกาสเท่าไหร่ เฮ้ย ผมอยากได้หาแฟนอะ ไปดูดีกว่า วาเลนไทน์ออร่า ของอาชีพไหนอ่ะ ไม่ใช่อาชีพไหนของตัวละครไหน นะครับ วาเลนไทน์ออร่า วิได้อันหนึ่ง เอาอยู่ไหนอ่ะ เอาโดน อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ อุ้ยได้วาเลนไทน์ออร่าด้วยแหละ ระดับ legend เลยนะครับ ฮัลโหล ไม่ธรรมดานะครับ ได้ของ ดูดีกว่าว่าได้ของตัวละครไหน ปรึบ ได้ของอะไรอะ ลอล่า เดี๋ยวผมขอดู ราคาในตลาดได้ปะ ว่ามันเท่าไหร่ เฮ้ย ผมว่าราคาดีนะเนี่ย แต่ตัดภาพไปตรงราคานะ เอาละครับ มาดูราคานะครับ ตอนนี้ไวเดย์ออร่านี่ราคาแบบ โคตรเถื่อนนะครับ อยู่ที่ 63M นะครับ ถ้าตีตอนนี้ <coughs> ZM รับอยู่ที่ 28 ใช่ไหม ผมตี 60 อ่ะ ตี 60 นะครับ 60 คูณ 28 1,680 ว้าว ถ้าขายได้จริงๆถือกำไรนะ ผมขาย 60M เลยนะ ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อผมได้เลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ คอนเทนต์นี้ 10 อันได้ 1 โอ้โห ถือว่าวันนี้ ได้แจกของให้ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ได้ ของกลับคืนมาด้วยนะครับ โอ้โห โอเค งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ไปแล้วครับ